ยังเป็นอมตะเสมอเลยนะครับ
ใช่ คุณผู้ชมคะไปดูสีสันข่าวที่นำมาฝากกันในวันนี้บ้างไปที่จังหวัดอุบลราชธานีที่อำเภอวารินชำราบที่นั่นเขามีสินค้าขึ้นชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมีดอิโต้บ้านโพใหญ่ มีตำนานการตีมีดที่เรียกว่าขึ้นชื่อมาอย่างยาวนาน จนตอนนี้ได้รับการกล่าวขานกันไปหลายตำบลเลยทีเดียวค่ะ ก่อนที่จะถึงช่วงฤดูการทำนานะคะ ชีวิตประจำวันของชาวบ้านก็จำเป็นจะต้องใช้มีดอิโต้ในการใช้ตัดไม้ตัดฟืน ถางพงหญ้า ซึ่งมีดอิโต้บ้านโพใหญ่ที่อำเภอวารินชำราบเนี่ยแหละค่ะ ขึ้นชื่อที่สุดแล้วในเขตจังหวัดอุบลราชธานี ชาวบ้านในหมู่บ้านส่วนใหญ่เขาจะใช้มีดอิโต้ที่ตีจากนายสังศรีเลิศ เป็นนักตีมีดมือหนึ่งของหมู่บ้านเลยนะคะ คุณพี่สังเขาบอกว่าวิธีการตีมีดอิโต้ต้องมีอุปกรณ์สำคัญค่ะ ก็คือเหล็กจากแหนบรถยนต์ ซึ่งหาซื้อมาจากร้านขายของเก่านะคะ แล้วนำไปเผาไฟให้แดง ใช้เหล็กสกัดตัดขึ้นรูป อยากให้มีมีดรูปทรงอะไรก็ตัดเอา จากนั้นก็ตีเหล็กให้แบน เรียกว่านวดหรือว่าตีกะเนิน แล้วตีขึ้นรูปตามต้องการ ทิ้งให้เย็นนะคะ แล้วก็เจียนด้วยเครื่อง ใส่ด้ามแล้วก็เจียนด้ามให้กลมเนียนอีก เสร็จแล้วก็ถึงจะตกแต่งสันมีด
เราต้องแช่ไว้ความร้อนประมาณกี่นาทีอ่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการชุบให้แข็งค่ะเพราะว่าเหล็กที่ตีจะอ่อน
30 นาทีป่ะครับ
การชุบก็ทำโดยเอามีดใส่ไฟจนแดง แล้วจุ่มน้ำเย็นทันที เรียกว่าการไล่น้ำนี่ขั้นตอนเขาเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
ก็จะทำให้เหล็กแข็งแรงทนทาน ซึ่งขั้นตอนนี้แหละค่ะที่ยาวที่สุดต้องอาศัยความชำนาญเพราะว่าต้องมีการทำให้มีดคมสม่ำเสมอกันด้วยนะคะ
ต้องคนเลยใช่ไหมครับสรรพคุณมันเหล็กพวกนี้
ก็จะได้มีดอิโต้รูปทรงสวยสันคม
ผมอยากได้ภาพตอน
ตรงเฉียบนะคะ แล้วก็ลวดลายอ่อนช้อยงดงามด้วยนำไปจำหน่ายกันตอนนี้ราคาอยู่ประมาณเล่มละ500ขออภัยค่ะ150 ถึง 800 บาท แล้ววันหนึ่งตีมีดอิโต้ก็ประมาณ 20 เล่มสร้างรายได้ถึงวันละ 2,000 ถึง 3,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ
ใครอยากได้มีดอิโต้ดีๆเนี่ยนะครับ ก็ไปที่นี่ได้บ้านโพใหญ่เขา
ใช่ค่ะ
นะครับ คุณผู้ชมครับเรื่องของ